โอเคครับก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม เอ่อ ลืม ลืม เกมอะไรวะ เกม Three piece เออ
Three piece
Three piece นะแล้ววันนี้เราจะไปสอนเอาดาบแอดมินกันนะฮะ เป็นดาบฟรีนะ ที่ตอนแรกเขาจะให้แจกนะ แต่ตอนนี้ฟรีแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้องไปฟาร์มเงินในเกมนะ ก็ก็ถือว่าฟรีแหละ เออ โอเคนะฮะ ใครใครอยากรู้ก็ subscribe ก่อนนะ แล้วไปดูกันเลย โอเคค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมรู้กันนะคะว่าเราจะมาเอา Devil Sword ของแอดมินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมีคนมาฝากช่องนะฮะ ช่องอะไรนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้
จี จี เอ้ยเดี๋ยวไปดูช่องแป๊บหนึ่ง
อ่า ลืมช่องตัวเองอ่าลืมช่องตัวเอง
จำช่องตัวเองไม่ได้
อ่า
จี จี เอ็กซ์ ดี Gaming ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ด้านซ้ายนะ โอเค ไป อยู่ไหนนะที่อ่า นี่นี่อันนี้เหรอ นี่ใช่ไหมกด กดไปปุ๊บ จะขึ้นยังไง ถ้ากดไปกี่บาทนะ เฮ้ย มันซื้อรัวเลยเว้ย เฮ้ยซื้อรัว
ร้อย
เดี๋ยวจะทำคลิปแจกนะท่านผู้ชม แจกไม่ให้หมดเลย เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราวางไว้ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้แล้ว เพราะผมมีแล้ว วางไว้ก่อน เผื่อใครเข้ามาอยากได้ก็วางไว้ เออ ก็มีแค่นี้ใช่ไหมสำหรับที่ซื้อดาบต้องร้อย เอ็ม ใช่ไหมมีเงินอยู่ประมาณร้อย เอ็ม นะ
ใช่
โอ้ย เฮ้ย เยอะขนาดนี้เลยหรือ เยอะขนาดนั้นเลยหรือโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นอ่ะเอ้ยเอ้ยโดนเข้าแทง โอ้โห ดูท่านผู้ชม โอ้โห แฟนคลับอย่างเปย์อะดูดิ เอามาหมดเลย โอ้โห โอ้โห แล้วจะให้ใครวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำเป็นไฮไลท์คลิปได้เลยนะเนี่ย โอ้โห อย่างเยอะ เออ โอ้โห อย่างเยอะ ไม่ไหวเลย อย่างเยอะเลยฮู้ฮู้ฮู้อยู่อยู่อยู่ในดงดาบ อยู่ในดงดาบอู้ โอ้โห แจกเยอะอะไรขนาดนั้นวะ มันมีอะไรอีกไหมแบบพวกเป็นแบบพวกที่ซื้ออะไรอีกไหมหรือว่าไม่มีแล้ว มีแค่นี้ใช่ไหมที่ซื้อดาบแอดมิน
มีแล้วมี มันมีอัปเดตอยู่แค่เนี้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปเพียงนิดเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า อ่ะ เกาะแรกอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเกาะหิมะจะอยู่ตรงหน้าเลยหน้าเลย แล้วก็ใช้ dash มาเลย dash มาไปแล้วก็หรือแล้วแล้วก็ หาเงินก็ได้ไปฟาร์มเงินมาซื้อหรือไม่ก็ให้เพื่อนอะซื้อให้ก็ได้ แล้วจากนั้นนะแล้วก็มาฟาร์มตรงนี้เลย เดี๋ยวเวลก็ตันเองเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยไอตรงเนี้ยแต่ผมยังฟาร์มไม่เสร็จนะ มาอัดคลิปก่อน แป๊บเดียวเดี๋ยวเวลตันเชื่อเนี่ยเห็นไหมโอ้โหพุ่งอย่างรัวเวล up อย่างรัวเออท่านผู้ชมแป๊บเดียวเวลตันโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวฝากช่องอีกทีสิฝากช่องอีกช่องใด
จี จี เอ็กซ์ ดี Gaming ครับผม
เมื่อกี้ยังได้ยินว่า จี จี Easy อะไร เอ็กซ์ ดี แล้วเหรอ
อย่างเงี้ยครับพูดผิดพูดผิดพูดผิด
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องแล้วก็ลิงก์ช่องแฟนคลับให้นะ โอเคนะครับ ก็ใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับ หรืออยากให้ผมมาโปรโมทเป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างงี้นะครับ ช่วงนี้ไม่มีตังค์ทูมันนี่จะเติม Robux ให้ท่านผู้ชมดูแล้วเออ ก็สามารถทักแฟนเพจมาได้ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับสำหรับคนเก่าๆอย่างพวกเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ โอเคซอมบี้แมนลาไปเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย see you again tomorrow to next time บ๊ายบาย thank you very much see you again tomorrow bye tomorrow นั่นมันเมื่อวานหรือเปล่าวะวันพรุ่ง